สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวบุญนภา ธาตนะ เป็นคุณครูฝึกสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ห้องคุณครูณัฐมนเครือทอง โรงเรียนสาธิตละอออุทิศค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอรูปแบบการจัดการเรียนการสอน สื่อการสอน รวมไปถึงการจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน ที่มีทั้งป้ายนิเทศและสารนิทัศน์ค่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่ามีความน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้แล้วค่ะ
โรงเรียนสาธิตละอออุทิศ ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ห้อง 712 มีรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่บูรณาการกิจกรรมต่างๆ เข้าด้วยกันทั้งหมด 5 กิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ 1. กิจกรรมนิทานส่งเสริมกระบวนการคิด 2. กิจกรรมกลุ่ม 3. กิจกรรมเสรี 4. กิจกรรมกลางแจ้ง 5. กิจกรรมสงบ ซึ่งแต่ละกิจกรรมนั้นมีความน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามรับชมได้แล้วค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ที่อยู่ภายในห้องเรียนจะจัดขึ้นตามหน่วยการเรียนรู้ที่เด็กได้เรียน ซึ่งแบ่งออกเป็นศูนย์ภาษา ศูนย์วิทยาศาสตร์ ศูนย์บทบาทสมมุติ ศูนย์สร้างสรรค์ ศูนย์นานาเกม และศูนย์การเรียนรู้ สื่อการสอนมีการจัดทำขึ้นตามหน่วยการเรียนรู้ของเด็ก และนอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงพัฒนาการและความสนใจของเด็กอีกด้วยค่ะ ป้ายนิเทศและสารนิทัศน์ที่จัดขึ้นภายในห้องเรียนนั้น เป็นการจัดทำขึ้นตามหน่วยการเรียนรู้ของเด็ก และเป็นการสะท้อนกิจกรรมที่เด็กได้เรียนรู้
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะจากการที่เราได้รับชม ทั้งในเรื่องของรูปแบบการจัดการเรียนการสอน การจัดทำสื่อการสอน รวมไปถึงการจัดสภาพแวดล้อมต่างๆ ภายในห้องเรียนนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นการฝึกประสบการณ์ทั้งหมด 4 เดือนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทำให้นะคะตัวดิฉันเองนะคะ ได้นำสิ่งเหล่านี้ค่ะ ไปพัฒนาตนเอง และสามารถนำไปพัฒนาในเรื่องของทักษะวิชาชีพครูในอนาคตได้เป็นอย่างดียิ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณคุณครูณัฐมนเครือทองนะคะ ซึ่งเป็นคุณครูประจำชั้น ของระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ห้อง 712 นะคะ และก็ขอขอบพระคุณอาจารย์มุทิตาภาคำแสนนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์นิเทศค่ะ ที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาตลอดช่วง 4 เดือนที่ผ่านมานะคะ และที่สำคัญค่ะ ขอกราบขอบพระคุณโรงเรียนสาธิตละออุทิศแห่งนี้ค่ะ ที่ได้ให้นักศึกษาฝึกสอนนะคะ ได้เข้ามาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ